ขึ้นในอินสตาแกรมกับน้องสาวประเภทสอง
เอ่อก็ยังงงๆอยู่นะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็พยายามสืบอยู่ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่า อินสตาแกรมของน้องกระเทยคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะก่อกวนดาราหลายต่อหลายคน แล้วก็เข้าไปใน อินสตาแกรมของดาราแต่ละคนเพื่อยุแยงนะคะ ว่าคนนั้นก่อเรื่องอย่างนั้นคนนี้ก่อเรื่องอย่างนี้คนนี้เขาด่าพี่ค่ะ คือบุ๋มว่าอย่างนี้คือโรคจิตเต็มๆนะคะ แล้วเราคงปล่อยไว้ไม่ได้ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่ เจิมพ่อแม่เขาเท่านั้นเองค่ะ เพราะเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่เขาติดคุกไปเอ่อหมายถึงว่า โดนแจ้งข้อหาจับไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเอ่อข้อหาแก้ผ้าอนาจารนะคะ แล้วเขาก็ให้สัญญากับสื่อแล้วว่าจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก แต่ที่ผ่านมาก็เพิ่งมาเห็นว่าน้องเขายังใส่ชุดชั้นในเห็นผลอยู่นะคะ โดยที่เรารู้สึกว่าน้องไม่สำนึกจริงๆนะคะ รวมถึงการบอกว่าเนี่ยหนูโดนแฮ็ก โดนแฮ็กทั้งเฟซทั้ง G G ไอ จี เลยเหรอ แล้วก็หลายๆอย่างมันไม่ผ่านนะคะ คือหมายถึงว่าอาจจะเชื่อยังไม่ค่อยได้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งก็คือเราคงรู้ว่าตำรวจกฎหมายคงเตือนนางไม่รอด กฎหมายเราคงอ่อนไปจริงๆ ก็คงต้องให้พ่อแม่เขาเป็นคนตักเตือน
เออเห็นเขามีไปเรื่องอะไรกับเราพี่เอกด้วย
ค่ะ เออเขาเขามาเหมือนกับไปว่าอาไพโรจน์ว่าเป็นขอทานนะคะ ค่ะสิ่งนี้ผมคงยอมไม่ได้ค่ะ
อย่าง อย่างมาว่าเป็นพี่เอกด้วยเหมือนกันใช่ไหม
เออก็อันนั้นก็ก็เขาก็แรงไกลไปแรงไปแรงกันกลับอยู่แล้วพี่ก็นั่งอ่านแล้วก็ขำมากกว่า เพราะว่าถือว่าก็ปากจัดกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าเราถือว่า จะไม่แตะเรื่องพวกนี้ถ้าไม่มีหลักฐานจริง แต่บังเอิญน้องเขาเขียนอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็มาตามลบเองนะ เขาก็มาตามลบแต่เรา capture ไว้หมดแล้ว
ค่ะ อย่างทางฝั่งพี่ตุ๊กกี้
แล้วพี่บุ๋มจะถึงขั้นแจ้งความ
แจ้งความไหมคะ เออไม่ค่ะ เพราะเรารู้ว่าคราวที่แล้วขนาดโดนจับขนาดนั้นน่ะยังแค่รอลงอาญา แต่คราวนี้ถ้าแจ้งอีกเนี่ยน้องเขาก็โดนเต็มๆข้อหาแก้ผ้าอนาจารคือบอกเขาไม่ได้แก้ผ้าซะหน่อยเขาแค่ใส่ชุดชั้นในโอ้โหลูกเอ้ย ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลค่ะ
แล้วพี่บุ๋มได้คุยกับแม่เขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็ก็คงจะแค่บอกว่าช่วยตักเตือนลูกหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็เกินงามจริงๆ ในฐานะที่เราก็มาทำงานเพื่อสังคมขนาดนี้แล้วก็คงจะปล่อยไว้ไม่ได้ แล้วเราเองก็เป็นพวกแบบปกป้องดาราสุดฤทธิ์อะค่ะ พี่จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็เข้าไปด่าตุ๊กกี้ เอ่อไปยุกับปอยตีชดา แล้วล่าสุดนุ่นวรนุช คือแต่ละคนคือเขาแบบไปเพื่อปั่นให้พวกเราตีกันเองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผมว่ามันไม่ถูกต้อง
อย่างพี่ตุ๊กกี้เขาก็รวบรวมหลักฐานเหมือนกันว่าแบบอยากจะดำเนินคดี
ใช่ ใช่อย่างตุ๊กกี้เขาก็รวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ ว่าที่ผ่านมาอย่างที่น้องเขาจะอ้างได้ว่าเพิ่งโดนแฮ็กไปเมื่อวันก่อน มันทำมาสี่ห้าเดือนแล้วอะค่ะ อืม
อย่างทางแม่เขาว่าไงบ้างคะ
แม่เขาว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวพี่เอาเป็นเทปหลักฐานให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ
แล้วนัดนัดคุยกันเมื่อไหร่
พี่ไม่คุยค่ะพี่มีทีมส่งไปค่ะเขาอยู่ยโสธร
แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างคะหลังจากลงลงไอจีไปแล้ว
เออหลังจากลงไอจีไปแล้วตอนแรกเนี่ยคิดว่าเขาจะหยุดเขาไม่หยุดไงพี่ก็เลยกะให้เขาตัวเขาเนี่ยเมื่อวานค่ะเขาโทรหา ตุ๊กกี้ ค่ะ แล้วเขาพยายามจะโทรหาพี่มาเจอพี่ซึ่งพี่บอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าพี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่พี่จะปกป้องอาไพโรจน์กับดาราทุกคนอย่างเต็มที่เท่านั้นเองค่ะ
คิดว่าการคุยกับพ่อแม่เขาจะทำให้เขาหยุดพฤติกรรมแบบนี้ไหม
เป็นความหวังสุดท้ายค่ะ การที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนดีสถาบันครอบครัวสำคัญใช่ไหมลูก ดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราก็ได้แต่หวังว่าพ่อแม่เขาจะช่วยบอกลูกเขาว่าเบาๆหน่อยอย่าแก้ผ้าออกสื่อมากนัก การที่คนตามคนเยอะเป็นล้านเขาแค่ดูอะไรบางอย่าง เพื่อสำเร็จความใคร่แต่เขาไม่ได้แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรดีๆกับสังคม
แต่ถ้าสมมติว่าวิธีนี้
ค่ะ เอ่อนอยไหมไม่นอยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้มาอะไรกับพี่มาก แต่เขาอะไรกับสังคมพี่ก็คงคงปล่อยไปไม่ได้ เพราะว่าไหนๆเราก็ทำงานตรงนี้มาเต็มที่แล้วเนาะแล้วก็เราเองก็ยังอยากจะใช้ทุกวันให้มันเต็มที่กับงานสังคมอย่างเงี้ยพี่ก็คงปล่อยไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ นะ
ตอนนั้นมีถือเคสอะไรฮะห้ามสัมภาษณ์อะไร
อ๋อมีหมอดูทักว่าไม่ให้สัมภาษณ์เดือนหนึ่ง ก็คงอดไม่ได้มั้ง ค่ะยังไงก็เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาพูดอะไรไปเนี่ยบางทีอ่ะสื่ออาจจะเอาไปเขียนอย่างอื่นจนพี่ดูเสีย ซึ่งมันก็เกิดขึ้นไปแล้วอะนะคะ จนพี่เองก็น้อยใจไปหลายรอบแล้วว่าเพราะว่าบางทีสื่อบางคนเราก็รู้จักกันอยู่อ่ะแต่กลับกลายเป็นว่ามาเขียนให้พี่กลายเป็นนางมารร้ายเป็นนั่งไล่จิกชาวบ้านเนี่ยซึ่งแบบ แล้วแฟนคลับเขาก็เข้ามาด่าพี่ในไอจีพี่ ซึ่งแบบไม่ดูต้นสายปลายเหตุเลยว่าอะไรเป็นอะไรบางทีพูดอะไรไปคนก็ไม่ฟังก็หาแต่เรื่องด่าก็ไม่พูดดีกว่า
แล้วหมอดูบอกว่าถ้าสมมติเราทำได้จะยังไงครับพี่
ถ้าทำได้เหรอหลักฐานแฉกันเป็นฉบับเลยค่ะ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะจ๊ะ
เกมขึ้นไปยังไง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้คุมอะไรลูกเพราะว่ามันเหมือนกับเราสบายสบายตัวเองมากกว่า แล้วก็ออกออกเดทกับแฟนก็ประจำอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็ happy ชีวิต happy มาก
ภาพก็มีน้องเลยก็เลยดูแบบ
ไม่ไม่ไม่มีน้องอะค่ะ แต่ช่วงนี้จะมีจะมีรอบเดือนค่ะลูก อ๋อค่ะ ก็คนถามอยู่นี่ <laughs> จ้ะก็จริงๆแล้วเป็นเป็น เอ่องานเพื่อสังคมก็คงพยายามทำอย่างเต็มที่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเรื่องของดารามีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามเคลียร์ให้ค่ะแค่แค่นั้นเองขอบคุณมาก